How Toon.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการลงทะเบียนในโครงการบอกดิน สอง ซึ่งกรมที่ดินเปิดให้ประชาชนทั่วไปอย่างเราๆนะครับ ไปทำการแจ้งข้อมูลและตำแหน่งที่ตั้งของตนนะครับ ง่ายๆผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งมีวิธีการใช้งาน ในระบบสมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยครับ ท่านไปเปิดมือถือของท่านก่อนหรือนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Play Store เพื่อติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ ติดตั้งแอปพลิเคชันก่อนนะครับ ถ้าตอนนี้เป็น Android นะครับ สามารถพิมพ์คำว่าบอกดินได้เลยครับ ในช่องค้นหา จากนั้นก็จะขึ้นคำว่า Smart Land มานะครับ กดคลิกไปได้เลยครับ นี่คือแอปของเขานะครับ แอปของเขาแล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับ ตอนนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าใครไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งได้เลย จากนั้นก็ไปเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ วิธีการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ สิ่งสำคัญก็คือมีสองส่วนก็คือ หนึ่ง ท่านต้องเปิด จี พี เอส ก่อนนะครับ สอง ท่านต้องไปอยู่ในพื้นที่ของท่านจริงๆ ที่จะใช้แจ้งนะครับ ตอนแรกถ้าเกิดท่านยังไม่เปิด จี พี เอส นะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าก่อนเลยครับ ไปที่การตั้งค่า จากนั้นก็หาคำว่าตำแหน่งครับ ในมือถือของ Android จะขึ้นว่าตำแหน่งนะครับ จากนั้นก็กดเปิดตรงนี้ครับ ของผมเปิดไว้แล้วนะครับ ของใครปิดอย่างนี้อยู่ก็ให้เปิดเพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะไปใช้แอปพลิเคชันได้แล้วนะครับ จากนั้นก็ไปเปิดแอปพลิเคชันได้เลย แล้วก็เดินไปในพื้นที่ของท่านนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมานะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ไปหาเมนูที่ชื่อว่าบอกดิน ซึ่งอาจมีสองอยู่สองไอคอน คลิกเข้าไอคอนไหนก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยครับมาถึงขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ จากนั้นปุ๊บก็จะขึ้นหน้าเว็บตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เพียงแค่อะไรครับ กดตรงนี้ก่อนเลยครับ กดแจ้งตำแหน่งที่ดิน ณ ตรงนี้ท่านต้องมายืนกลางพื้นที่ของท่านนะครับ ถ้าเป็นสวนก็คือยืนกลางพื้นที่ของสวนหรือกลางไร่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอถึงนี้ปุ๊บกดแจ้งตำแหน่งที่ดินสีฟ้าก่อนครับ เพื่อให้ จี พี เอส มัน เจนเนเรตค่าออกมาอ่าถ้าของใครที่ของผมมันขึ้นมาเลย แต่ถ้าของคนอื่นที่ทำใหม่นะครับ มันจะขึ้นว่าให้อนุญาตก่อนนะครับ กดกดอนุญาตไปก็จะได้ครับ จากนั้นท่านก็กรอกข้อมูลของท่านให้ครบถ้วนนะครับ ตรงนี้ผมสาธิตให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีพื้นที่อะไรกับเขานะครับ ท่านก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลบัตรประชาชน ข้อมูลที่อยู่ต่างๆ ให้ครบถ้วนนะครับ ตามตรงนี้เลยนะครับ แนะนำให้ใส่โทรศัพท์ด้วยจะดีกว่า แล้วก็หลักฐานที่ดินนะครับ ก็กด list เมนูขึ้นมานะครับ ว่าที่ดินเราปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบไหนนสสามนสสามกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กดเลือกได้เลย จากนั้นเมื่อท่านกรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้ว ท่านก็เพียงแค่กดปุ่มส่งแค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับ ระบบก็จะทำการบันทึกของท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนในโครงการบอกดิน สอง อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะแจ้งข้อมูลนะครับ สวัสดีครับ
How Toon.